อันนี้คืองวดที่แล้วนะฟันเจ็ด ดูนะว่าเลขมันจะย้อนงวดนี้หรือเปล่านะครับ มันจะแตกสามตัวในนี้หรือเปล่า อันนี้วันที่ผิด แ <laughs> ป๊บหนึ่ง อันนี้เขียนวันที่ผิด เพราะมันเพิ่งเป็นต้นเดือนมกราเพราะฉะนั้นเลขมันก็จะผิดบ่อยๆมันก็จะผิดหน่อยนะครับไม่ต้องสับสนนะเนี่ย อันเนี้ยคือหกหกแต่มันอะคือเข้าใจป่ะว่าไม่ได้หลอกอะไรทั้งสิ้นแต่คือเข้าใจไหมว่ายังไม่ชินอันนี้ สูตรที่ทุกคนอยากได้ ให้ดูก่อนนะ อันนี้คือสูตรที่ผมทำให้แม่งวดที่แล้ว วันนี้ผมผมจะให้สูตรไปเลยผมจะไม่อธิบายแล้วเพราะมันเสียเวลา จิ้มลิงก์เลยนะรอเลยนะครับ นี่ครับนี่คือหวยออกวันอังคารผมทำสถิติมาแล้วอันนี้คือเฉพาะเลขเด่นล่างเห็นไหมครับเด่นล่างจะมีหกมีศูนย์มีสามมีห้ามีเจ็ดมีแปดแล้วเลขชนกันที่ศูนย์กับเจ็ดงวดที่แล้วถ้าใครดูผมบอกว่าศูนย์กับเจ็ดมาล่างผมฟันเจ็ดล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเจ็ดออกให้แม่ไหม เจ็ดออกให้ไหมครับ เจ็ดออกให้ไหม เต็มตีน เจ็ดสี่สี่เจ็ด งวดนี้กำลังวันมีสองมีสี่มีแปดตัวไหนจะมามาลุ้นกันสวัสดีแม่แม่ทุกคนครับ อ่ะฟังดีๆนะแม่แม่ อันนี้ที่ผมจะให้แม่แม่ดูนี่คือเลขเด่นล่างนะครับสำหรับงวดนี้เอาแม่ดู แล้วเตรียมแคปแคปให้ทันไลฟ์เสร็จผมจะลบทิ้ง ทำสูตรออกมาแล้วนี่คือเลขกำลังวันของวันพุธเห็นไหมครับสอง สี่ แปดมาหนึ่งตัวเลขออกสี่ เจ็ดสถิตินี้ไม่ต้องถามว่ามันมาได้ยังไงทำเลขออกมาแล้วดูสถิติเลขแล้วนะครับเลขออกมาตามนี้นะครับเลขที่เด่นล่างสำหรับวันพุธ อันดับหนึ่งคือเลขเจ็ด ไหนใครชอบเลขเจ็ดบ้าง สายด่วนปล่อยวันที่หนึ่งเลย ส่วนลำดับที่สองจะเป็นเลขสองกับเลขสี่ ลำดับหนึ่งนี่เห็นไหม ลำดับที่สามเป็นเลขแปด พอมาทำเลขเด่นล่าง เด่นล่างจะมีเจ็ดมีแปดเห็นไหมครับมีเจ็ดมีแปดมีสองมีศูนย์มีห้าเห็นไหมครับว่าเลขมันชนกันที่เจ็ดกับแปด แคปครับ เจ็ดกับแปดครับงวดนี้เห็นไหมนี่ ห้าตัวเนี้ยมาล่างแน่นอน แม่เอาไปตัดดับเอาเองทุกคนมีสำนักดับของตัวเองอยู่แล้วเจ็ด แปด สอง ศูนย์ ห้าเนี่ย ผมบอกแล้วผมวิเคราะห์ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็เข้าไม่ใช่ไม่เข้านี่คือที่ผมวิเคราะห์งวดที่แล้วเห็นไหมครับออกมาเหลือศูนย์กับเจ็ด มาเจ็ดฟันเจ็ดล่างเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์แต่งวดนี้ผมทำวิเคราะห์ออกมาแล้ว เด่นเจ็ดกับเด่นแปดจะเด่นที่สุดเห็นไหมครับเจ็ดมาลำดับที่หนึ่ง แปดมาลำดับที่สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ งวดนี้ เด่นเจ็ดกับเด่นแปดอ่ะใครชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดใครชอบแปดพิมพ์แปดแล้วเดี๋ยวผมจะนั่งผมจะวิเคราะห์ให้ทีละตัวอ่ะ ฟังนะงวดนี้รัฐบาล เด่นเจ็ดกับเด่นแปด พิมพ์ขึ้นมา เด่นเจ็ดกับเด่นแปดพิมพ์ขึ้นมา ผมจะคัดให้ เลขผมงวดนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีแค่เจ็ดตัวสำหรับงวดนี้ อย่าลืมเล่นเจ็ดแปดด้วยนะผมบอกเลย อย่าลืมเล่นเจ็ดแปดนะ ตัวแรกพิมพ์ขึ้นมาครับ ถ้าเจ็ดมางวดนี้เจ็ดสอง เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกแต่ถ้าใครคิดว่า แม่กลัวค่ะ แม่กลัวเก้ามันจะกลับหัวเป็นหก หกเป็นเก้าแม่ก็กันไว้อีกตัวหนึ่งเป็นเจ็ดเก้าแต่ผมบอกเลยนะในชุดไม่มีเจ็ดเก้าเพราะผมตามมาหลายงวดแล้วงวดนี้ ไม่ตาม <laughs> แต่จะรูดเจ็ดเลยนะครับงวดนี้ไม่ตาม นี่แม่ก็ซื้อแปดเก้าด้วยนี่คือตัวแรกนะที่ปล่อยไป ก็คือแปดหกมา ถึงเวลาแล้ว รอนาน แม่งวดนี้เม็ดเดียวแปดหนึ่งเจ็ด อัดหนักครับใครรออยู่ สามพัน คนดูออกไปสามร้อยไม่เป็นไร งวดนี้ใครชอบนะชุดเต็มแคปไปเลยวันที่ไม่ผิดแล้วนะครับเดือนไม่ผิดสีมงคลนี่แหละสีเขียวนะครับแล้วก็สี ฟ้าสำหรับ เลขออกวันพุธ อัดหนักหนึ่งแปดแม่งวดนี้อัดหนักหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองแปด แม่ใครชอบไหนใครชอบหนึ่งแปดบ้างไหนใครชอบสองแปดไหนใครชอบหนึ่งเจ็ด อัดไป อัดไปแม่ งวดนี้มั่นใจมากสามตัวเนี้ยถามว่าสามตัวนี้ชอบตัวไหนชอบสุดคือหนึ่งเจ็ด เม็ดเดียวแปดหนึ่งเจ็ด ส่วนอีกสองหางสามหางรอวันสายด่วน ปล่อยหมดอะเดี๋ยวมันไม่ออก ใครชอบนะแม่จัดเลยงวดนี้ฟันเจ็ดเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดหก แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่ง หนึ่งแปดแล้วก็สองแปดนี่คือตัวอัดตัวเน้น มีเลขทูปอีกไม่ต้องเสียเวลา เลขทูปก็คือวันนี้เลยจุดหวยลาวนี่แหละครับแต่มันไม่ออกลาวแต่มันสวย อยากให้เอาไปตามรัฐบาลกับออมสิน อันนี้คือเลขทูปแม่แคปไป ห้าหนึ่งเจ็ด ถ้าชอบไปซื้อเลยนะลิงก์อยู่ด้านล่าง ลิงก์อยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะให้แม่แคปทุกชุดเลยและแม่เอาไปพิจารณาเองห้าหนึ่งเจ็ดแม่งวดนี้ ห้าหนึ่งเจ็ด สามพันคนดูสวัสดีครับ งวดนี้ผมจะบอกแม่นะผมชอบตัวไหนอันนี้คือเลขทูบนะห้าหนึ่งเจ็ดแม่ตัดเล่นเอาเองสวยมาก ส่วนรัฐบาลงวดนี้นะ นี่ครับถามว่าผมชอบตัวไหนเทใจเลยหนึ่งเจ็ดงวดนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแม่ผมเทหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดเนี่ยผมเทสามตัวนี้แต่ถามว่าสามตัวนี้ผมชอบตัวไหนผมชอบมากหนึ่งเจ็ดใครชอบหนึ่งเจ็ดพร้อมไปกับผมไปเลยหนึ่งเจ็ดพันคูณพัน แล้วแต่นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งคือเจ็ดห้าและแม่อย่าลืมนะเจ็ดกับแปดเนี่ย เนี่ย แปดเจ็ดเนี่ยอย่าลืมเล่นตัวเด่นด้วยเจ็ดกับแปดเนี่ยเพราะว่าผมไม่ไม่เอามาใส่ชุดแล้วเพราะว่ามันเยอะเดี๋ยวมันจะเยอะเพราะเจ็ดกับแปดมันเป็นตัวเด่นแล้วนะครับ โอเคใครจะถามอะไรผมอีกไหม อ่าผมจะให้แม่แคปอีกหนึ่งรอบ อันนี้ผ่านไปแล้วต่อไป อันนี้ไม่อันนี้พอพัก นี่ครับ ไปพิจารณาเอาแล้วดูว่ามันจะมาตามที่ผมบอกไหมงวดนี้เจ็ดกับแปดเด่นสุดแล้วถามว่างวดนี้ล่างฟันอะไรฟันเจ็ด ผมให้เจ็ดเหมือนเดิมเลขดับงวดนี้มาใครอยากได้เลขดับใครอยากได้เลขดับแม่ขอหัวใจรัว ใครอยากได้เลขดับแม่ขอหัวใจรัวพี่คนนี้บอกว่าเป็นเลขของซูนะ อะไรนะ เลขเลขของสุนารีค่ะ ผมไม่รู้หรอก <laughs> เพราะว่าแม่รู้ไหมแปดหนึ่งเจ็ดมาจากไหนใครอยากรู้ ใครอยากรู้บ้างบอกเลยไม่ต้องพิมพ์อะไรมา ขอแค่กำลังใจให้กันอยู่อยู่ด้วยกันแค่นี้สำหรับใครที่ยังไม่ไปไหน อ่ะบอกนะ บอกนะ แปดหนึ่งเจ็ดอ่ะ มันเป็นเลขบวงสรวง วันที่สิบเก้า ที่บวงสรวงที่สร้างปู วันที่สิบเก้าที่ไลฟ์สดให้ชมตอนหกโมงถึงตอนหนึ่งทุ่มเลขธูปคือแปดหนึ่งเจ็ดนางลำเอามาเอาธูปมาประมาณสี่ห้าดอกแล้วให้ผมจับแล้วก็จุดได้แปดหนึ่งเจ็ด นี่คือที่มาของแปดหนึ่งเจ็ดครับ งวดนี้หกเจ็ดแปด มาบนหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์ ผมว่างวดนี้แปดมาบนครับ ตามความไม่รู้นะผมว่าแปดมาบนเจ็ดน่าจะมาข้างล่าง ผมว่าเพราะเพราะผมทำสถิติเนี่ยถ้ามันไม่ผิดพลาดนะแม่ คือมันมาตามนี้อันนี้คือเฉพาะล่างนะมันจะเด่นจะมีเจ็ดมีแปดมีสองมีศูนย์แล้วก็มีห้า แล้วเมื่อกี้มีแม่คนนึงบอกว่าไม่รู้ออกไปยังแล้วศูนย์มันจะมาไหมงวดเนี้ย ถามว่าศูนย์มันจะมาไหม เอาดับล่างก่อนนะ ถ้าถามล่างนะ ถ้าถามว่าล่างดับตัวไหน ดับเลขสาม สามไม่มาล่าง งวดนี้เจ็ดกับแปดจะเด่นอยู่ข้างล่างหรือจะมาบนก็ได้ นี่แม่ดูตามนี้เลยแม่จะรู้เลยว่าเลขดับดับตัวไหนดับล่างเพราะเลขมันชนกันแค่นี้เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ทำสถิติมาแล้วที่ผมคำนวณให้แม่นี่ก็คือเหมือนงวดนี้ เหมือนงวดนี้ที่ผมทำให้แม่ดูที่ผมมานั่งวิเคราะห์แล้วพอมันชนกันเห็นไหมศูนย์กับเจ็ดมาล่างเห็นไหมครับ นี่ครับแล้วก็มาจริงๆเจ็ดมาล่างแล้วงวดนี้ถ้าแม่ดูสถิติที่ผมทำออกมาเด่นล่างจะมีเจ็ดมีแปดมีสองมีศูนย์มีห้าเพราะฉะนั้นน่ะงวดเนี้ยแม่ก็จะเห็นแล้วว่าไม่มีสามเพราะฉะนั้นสามต้องดับ อ่ะให้ดูลอตเตอรี่งวดนี้ครับ มันจอกวนอยู่แค่นี้แหละใช่ครับแม่มันจอกวนแค่นี้แหละอ่างวดนี้มีห้าเจ็ด มีห้าเจ็ดนะ มีห้าเจ็ดครับ มีเจ็ดห้า มีเจ็ดห้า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 มีสองแปด ให้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละครับแม่สองแปดมีแปดสอง มีหกแปดตัวแรกเลยที่ปล่อยไปไม่รู้ออกหรือไม่ออกนะครับ แล้วก็ มีหกแปด แล้วก็มีหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดนี่ชอบมากแต่ได้มากี่ใบเนี่ย หนึ่งแปดสองหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดหกแปดหกแปดหกแล้วก็แปดหกมีแค่นี้ส่วนถ้าเป็นในแอปครับ ในแอปนี้น่าจะซื้อหลายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ซื้อหวานนะซื้อเลขชอบ จะให้ดูแอปแอปนี้ก่อน แอปนี้ซื้อทั้งหมดหกสิบเจ็ดใบนะครับก็จะมีเจ็ดแปด มีเจ็ดแปด แปดเจ็ดนะครับแล้วก็มีสี่เก้ามีเจ็ดมีมีเจ็ดเก้ามีมีเจ็ดเก้าแล้วก็อันนี้จะเป็นทะเบียนรถนะครับเก้าแปดแปดแล้วก็มีหนึ่งเจ็ด มีเบิ้ลเจ็ดเจ็ด ถ้าเบิ้ลมานะระวังเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนะครับ เนี่ยแล้วก็มีหนึ่งเจ็ดมีแปดแปดมีเก้าแปดแปดมีเจ็ดเจ็ดมีเจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็มีหนึ่งเจ็ดเนี่ยมีแค่นี้นะครับไม่ได้ซื้อเยอะ แต่ว่า งวดนี้เทหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดมักเฮงมักหลาย ส่วนอีกอันนึงก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับงวดนี้ไม่ได้ไม่ซื้อเยอะ นี่งวดนี้ซื้อทั้งหมดยี่สิบใบ ในนี้ซื้อยี่สิบ นี่ครับ ก็จะมีสี่สาม มีอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเลขที่พี่เขาให้ซื้อมาก็จะเป็นหนึ่งสี่สามนะครับแล้วก็มีแปดหกห้า แปดหกห้านี่เป็นเลขประทัดเป็นเลขหางประทัดวันตรุษจีน แปดหกห้านี่เป็นเลขหางประทัดวันตรุษจีนแล้วก็มีแปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดหกห้าแล้วก็สี่ห้าห้าเก้าเลขดังติดติดไว้นิดหน่อยแค่นี้ หมดครับไม่ได้ซื้อซื้อแค่นี้ ซื้อเยอะแต่ไม่ได้ซื้อหวานก็คือซื้อชอบซื้อเลขที่ชอบถ้าถูกก็ถูกนะ แต่ว่าผมว่าหนึ่งแปดมีโอกาสลุ้นเหมือนกันสำหรับงวดนี้โอเคนะ